สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเรียนรู้หลากหลายเรื่องราว หลากหลายประเด็นที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสังกัดของอบต.ของเทศบาลของอบจ.ของเมืองพัทยา วันนี้อีกหนึ่งเรื่องครับที่หลายท่านมีคำถามมีข้อสงสัยในเรื่องของหลักสูตรในการสอบวิธีในการสอบนะครับ ซึ่งวันนี้พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในประกาศของคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล ในเรื่องของมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกการคัดเลือก การสอบคัดเลือกคืออะไรการคัดเลือกคืออะไร เราจะมาทำความเข้าใจกันในคลิปนี้ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด ประกาศฉบับนี้ได้ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบพี่ก็จะแชร์ก็จะบอกกล่าวในกลุ่มรายนี้ รวมไปถึงช่องทางในการแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อน ก็จะแจ้งข่าวบอกข่าวกันในช่องนี้นะครับ เรามาดูประกาศของคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล ในเรื่องของการสอบที่เรียกว่าการ สอบคัดเลือกและก็การคัดเลือก ของพนักงานส่วนตำบลว่ามีความเหมือนความต่างกันอย่างไร เรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะนะครับ ท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้ได้นะครับ ว่า จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันครับว่าคำว่าการสอบคัดเลือกการคัดเลือกเนี่ยมีความหมายมีความเหมือนมีความต่างกันอย่างไร เรามาดูกันครับในประกาศเนี่ยได้บอกถึงหลักสูตรในการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ออกเป็น2รูปแบบ 2 รูปแบบในที่นี้นะครับ รูปแบบที่1เนี่ยก็คือใช้คำว่าสอบคัดเลือกนะครับ แล้วก็ในรูปแบบที่2เนี่ยเขาจะใช้คำว่า คัดเลือกครับ ทำความเข้าใจใน2อย่างนี้นะครับ1ก็คือสอบคัดเลือก2คัดเลือก แล้วเรามาดูว่าการสอบคัดเลือกเนี่ยใช้กับใครใช้กับกลุ่มไหน ในรายละเอียดในประกาศเนี่ยบอกว่าการสอบคัดเลือกเนี่ยจะกำหนดวิธีการทดสอบเอาไว้3ภาค 1ก็คือภาคความรู้ความสามารถทั่วไป เป็นการสอบข้อเขียนในประกาศระบุเอาไว้ชัดเจนว่าคำว่าข้อเขียนตรงนี้นะครับหลายท่านก็จะมีความกังวลครับว่าตกลงข้อเขียนเนี่ยเป็นแบบไหน สิ่งที่พี่ต้องการสื่อให้เกิดความเข้าใจตรงนี้ครับว่าคำว่าข้อเขียนในที่นี้ก็คือข้อเขียนที่เป็นข้อเขียนแบบปรนัยตามประกาศนี้เลยนะครับ โดยมีคะแนนเต็มอยู่ที่100คะแนน ซึ่งเป็นภาคความรู้ความสามารถทั่วไปจะมีขอบเขตเนื้อหาอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเขาว่ากันในคลิปต่อๆไปก็จะมีประกาศให้เห็นชัดเจนว่าในความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยที่ถูกกำหนดเอาไว้ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบเนี่ยมีประเด็นไหนบ้างท่านต้องเตรียมตัวอย่างไรอ่านหนังสืออย่างไร ในภาคที่2ครับก็คือภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งโดยการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารคะแนนเต็มอยู่ที่100คะแนน ในภาคที่3ครับจะเป็นเรื่องของการสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งอีก100คะแนน การสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ยมีรายละเอียด อธิบายลงมาครับว่า1ก็คือการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นการพิจารณาบุคลิกลักษณะปฏิภาณไหวพริบ30คะแนน ซึ่งการสอบสัมภาษณ์แน่นอนครับใน30คะแนนนี้ท่านจะต้องไปนั่งต่อหน้ากรรมการ อย่างน้อย3ท่าน เพื่อที่จะให้กรรมการ ประเมินถึงบุคลิกประเมินถึงปฏิภาณไหวพริบของท่าน ประการที่2ครับในส่วนของภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งเนี่ยก็คือผลงานที่ประสบความสำเร็จ20คะแนนเป็น50แล้วนะ ผลงานที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือสิ่งที่ท่านทำมาแล้วแล้วบอกว่านี่คือสิ่งที่ฉันทำแล้วมันดีนะ เกิดขึ้นแล้วนะ ผลงานเนี่ยก็คือสิ่งที่เป็นอดีตแล้วนะครับ คือสิ่งมันเกิดขึ้นแล้ว มีรูปแบบในการจัดทำผลงานต้องทำไปตามแบบ ทำไปตามรูปแบบที่ประกาศกำหนดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่ารูปแบบของผลงานเป็นอย่างไร ประการต่อมาครับในเรื่องของวิสัยทัศน์ ในเรื่องของวิสัยทัศน์อีก20คะแนน ในเรื่องของวิสัยทัศน์20คะแนนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น และก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต20คะแนน มีรูปแบบในการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ ในเรื่องของวิสัยทัศน์มีรูปแบบในการดำเนินการ แล้วก็ประการที่4ครับในส่วนของภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งคือประวัติการรับราชการของท่านมีคะแนนอยู่ที่30คะแนน ก็จะดูที่อายุราชการ15คะแนน ก็จะมีวิธีการในการคำนวณอายุราชการว่า15คะแนนเต็มเนี่ย มีวิธีการอย่างไร ดูวุฒิการศึกษาครับก็จะดูระดับของการศึกษาตั้งแต่ปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาตรี อยู่ที่5คะแนนเต็มนะครับเช่นนะครับ สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกเนี่ยก็5คะแนนเต็ม ในระดับปริญญาโทก็4คะแนนในระดับปริญญาตรีก็3คะแนนก็ลดหลั่นกันลงมาครับอันนี้ดูได้ง่าย ความผิดวินัยย้อนหลัง5ปี5คะแนน การพิจารณาความดีความชอบ5คะแนน ก็คือดูขั้นเงินเดือน5ปีย้อนหลัง5คะแนน กรณีการสอบคัดเลือกเนี่ย ในประเภทอำนวยการท้องถิ่น เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจก่อนนะว่าข้าราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่4ประเภท ประเภททั่วไปประเภทวิชาการประเภทอำนวยการและก็ประเภทบริหาร ในกรณีที่มีการสอบคัดเลือกในประเภทอำนวยการท้องถิ่นในฐานะหัวหน้าฝ่ายในระดับต้น และประเภทบริหารท้องถิ่นในฐานะรองปลัดในระดับต้น ให้ทดสอบ1กับ3ก็คือคนที่จะสอบเป็นหัวหน้าฝ่าย คนที่สอบเป็นรองปลัดในระดับต้นเนี่ย สอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปคือ1ตรงนี้นี่ภาคความรู้ความสามารถทั่วไปตรงนี้ไฮไลท์อีกรอบนึงครับ นี่คนที่สอบหัวหน้าฝ่ายสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปตรงนี้กับภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง ตามประกาศนี้ไม่ได้บอกว่าหัวหน้าฝ่ายจะต้องมาสอบสมรรถนะนะ กรณีการสอบคัดเลือกประเภทบริหารท้องถิ่น ในฐานะรองปลัดในระดับสูง และก็การสอบคัดเลือกพนักงานส่วนตำบลผู้ลงตำแหน่งประเภทบริการท้องถิ่นไปดำรงตำแหน่งประเภทและระดับเดียวกันแต่ต่างสายงาน สอบ2กับ3ก็คือสอบรองปลัดในระดับสูง สอบ ประเภทอำนวยการท้องถิ่น ไปลงตำแหน่งประเภทและระดับเดียวกัน คือประเภทคือจากอำนวยการท้องถิ่นไปอำนวยการท้องถิ่น ประเภทเดียวกันเนี่ยอำนวยการไปอำนวยการแต่ต่างสายงานจากหัวหน้าสำนักปลัดไปเป็นผอ.กองสวัสดิการจากผอ.กองสวัสดิการไปเป็นผอ.กองคลังจากผอ.กองคลังไปเป็นผอ.กองการศึกษาจากผอ.กองการศึกษาไปเป็นผอ.กอง สาธารณสุขในระดับต้นเหมือนกันแบบนี้เรียกว่าเป็นประเภทเดียวกันแต่ต่างสายงานนะคือสอบ2กับ3ก็คือไปสอบ สมรรถนะกับสอบภาคเหมาะสมกับตำแหน่ง อันนี้คือสอบคัดเลือก ส่วนการคัดเลือกนะครับการคัดเลือกเนี่ยจะกำหนดเอาไว้อยู่2ภาคครับหนึ่งก็คือภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง โดยการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร มีคะแนนเต็มอยู่ที่100คะแนน ไม่ได้บอกจำนวนข้อไม่ได้บอกลักษณะของข้อสอบว่าจะเป็นแบบอัตนัยแบบปรนัยแต่เขาใช้คำว่าทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ท่านต้องเตรียมตัวให้ถูก ประการที่2ครับ ภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งคะแนนเต็มอยู่ที่100คะแนนหนึ่งก็คือการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นการประเมินบุคลิกลักษณะปฏิภาณไหวพริบเหมือนกันครับกับกลุ่มที่สอบหัวหน้าฝ่าย30คะแนน ท่านหนึ่งคนก็ไปนั่งต่อหน้ากรรมการอย่างน้อย3ท่านครับเพื่อที่จะดูบุคลิกลักษณะปฏิภาณไหวพริบแล้วก็อาจจะมีการตอบคำถามตามที่กรรมการถาม หรือในน้อยก็เรื่องของการแนะนำตนนะครับ ต่อมาครับผลงานที่ประสบความสำเร็จก็คือเรื่องราวในอดีตที่ท่านทำมาแล้วและประสบความสำเร็จ เรียกว่าเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จ20คะแนน ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้นะครับพี่เชื่อว่าผลงานท่านมีแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าท่านจะมาจัดระบบให้เป็นไปตาม รูปแบบในการนำเสนอผลงาน และก็ที่สำคัญครับในเรื่องของผลงานในเรื่องของวิสัยทัศน์เนี่ยในรอบที่ผ่านมา ในระบบของการสมัครสอบเนี่ยท่านจะต้องกรอกชื่อผลงานตั้งแต่วันที่ท่านสมัครสอบ ท่านจะไปคิดใกล้ๆในวันที่ท่านสอบผ่านจึงจะทำผลงานเนี่ยไม่ได้ครับเพราะวันสมัครสอบเนี่ยท่านต้องใส่ชื่อผลงานท่านแหละ ในวันสมัครสอบท่านต้องใส่ชื่อวิสัยทัศน์ในการพัฒนางานของท่านละ ท่านที่ มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเข้ารับการสรรหาในครั้งนี้เนี่ยพี่วุฒิมองว่าในเรื่องของผลงานในเรื่องของวิสัยทัศน์เนี่ยไม่ควรที่จะให้เป็นเรื่องที่มากวนใจท่าน ถ้าหากว่าท่านมีเวลาอยู่ในขณะนี้ยังมีเวลาที่จะคิดหาชื่อผลงานหรือทำผลงานหรือคนที่ทำมาแล้วคนที่มีผลงานแล้วแต่มาปรับให้เป็นรูปตามรูปแบบในการนำเสนอผลงานเนี่ย ทำไว้รอได้เลย ในเรื่องของวิสัยทัศน์ก็เหมือนกันครับท่านก็สามารถที่จะทำรอได้เลยนะครับเพื่อที่บ่งบอกว่าท่านมีความพร้อมที่จะเข้ารับการสรรหา มีรูปแบบในการนำเสนอนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นการ ดูประวัติการรับราชการของท่านครับมีคะแนนเต็มอยู่30คะแนนมีอายุราชการมีสูตรในการคำนวณเหมือนกันครับมีวุฒิการศึกษา ปริญญาเอก5คะแนนปริญญาโท4คะแนนปริญญาตรี3คะแนนความผิดวินัยย้อนหลัง5ปี การพิจารณาความดีความชอบในกรณีพิเศษย้อนหลัง5ปีเรื่องของขั้นเงินเดือน อันนี้30คะแนนรวมแล้วก็เป็น100คะแนน มาดูรายละเอียดตรงนี้ครับ การตัดสินว่าผู้ใดเป็นผู้สอบคัดเลือกหรือคัดเลือกได้เนี่ย ให้ถือเกณฑ์ว่าต้องเป็นผู้สอบได้คะแนนในแต่ละภาคที่ทดสอบ ตามหลักสูตรไม่ต่ำกว่า60%เอาแต่ละภาคนะ ทั้งนี้เนี่ยให้คำนึงถึงหลักวิชาการในการวัดผลด้วย การสอบคัดเลือกจะต้องสอบตามหลักสูตรทุกภาคตามที่กำหนด โดยคณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบลและก็อนุกรรมการสรรหา พนักงานส่วนตำบลจังหวัดกรณีที่เป็นจังหวัดจัดสอบนะครับจะกำหนดให้ผู้สมัครสรรหาทดสอบความรู้ความสามารถความรู้เฉพาะตำแหน่งหรือความรู้ความเหมาะสมกับตำแหน่งในคราวเดียวกันก็ได้อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ระบุเอาไว้ในประกาศนี้ แต่ในรอบนี้ตามที่เรารู้กันว่าการดำเนินการในการสรรหาในครั้งนี้เนี่ยยังอยู่ที่ส่วนกลาง นะครับ มาดูรายละเอียดตรงนี้ครับว่า ในการทดสอบในคราวนี้นะครับ การสอบคัดเลือกประเภทบริหารท้องถิ่นในฐานะรองปลัดระดับสูง แล้วก็การสอบคัดเลือกพนักงานส่วนตำบลผู้ลงตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่นไปลงตำแหน่งประเภทระดับเดียวกันแต่ต่างสายงาน แล้วก็การคัดเลือก ต้องได้คะแนนภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งไม่ต่ำกว่า60%จึงจะมีสิทธิ์ไปสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งก็คือการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารได้ไม่ต่ำกว่า60%ท่านจึงจะมีสิทธิ์ไปสอบภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง การขึ้นบัญชีในครั้งนี้นะครับ ก็จะขึ้นบัญชีผู้ผ่านการสรรหา ให้จัดเรียงลำดับตามคะแนนรวมสูงสุดลงมาภายใต้เงื่อนไขแบบนี้ 1. กรณีการสรรหาตำแหน่งใดที่มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งประเภทเดียวกัน กับตำแหน่งนั้นให้ผู้ลงตำแหน่งในประเภทตำแหน่งอื่นที่มีสิทธิเข้ารับการสรรหาเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นนั้น ที่สรรหาโดยวิธีการคัดเลือกหรือการสอบคัดเลือกสำหรับการสอบคัดเลือกในกรณีดังกล่าวเนี่ยไม่ให้นำเอาคะแนนภาคความรู้ความสามารถทั่วไปมาคิดรวม ก็คือถ้ากำหนดเอาไว้ในการสอบที่ต้องมีการสอบคัดเลือกด้วยเนี่ยการสอบคัดเลือกในกรณีที่การสอบเปลี่ยนสายงานเนี่ย คะแนนของภาคความรู้ความสามารถทั่วไปไม่นำมารวมเพื่อประมวลผลการจัดลำดับ ท่านค่อยๆทำความเข้าใจมีบางท่านที่ใช้วิธีการในการสอบเปลี่ยนสายงาน ที่เรียนออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนอยู่นะครับก็จะได้เข้าใจว่า แต่ต้องสอบนะ ภาคความรู้ความสามารถทั่วไปต้องสอบต้องผ่านเกณฑ์60%เหมือนกันแต่ไม่เอาผลคะแนนมารวมกับการทดสอบความรู้เฉพาะตำแหน่งคือไม่มาเอามารวมกับการทดสอบสมรรถนะในกรณีที่สอบเปลี่ยนสายงานในประเภท เดียวกันแต่ต่างสายงาน ประเภทระดับเดียวกันแต่ต่างสายงาน กรณีที่มีการสอบคัดเลือกประเภทอำนวยการท้องถิ่นในฐานะหัวหน้าฝ่ายรองปลัดระดับต้น กำหนดให้ผู้ที่ผ่านการสรรหาได้คะแนนภาคความรู้ความสามารถทั่วไปและภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งเท่ากันให้ผู้ที่มีคะแนนภาคความรู้ความสามารถทั่วไปมากกว่าเป็นผู้ที่อยู่ระดับที่สูงกว่า นะ ก็มีการสอบสองภาคใช่ไหมเอาคะแนนภาคความรู้ความสามารถทั่วไปที่เป็นเรื่องของความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆเนี่ยใครได้คะแนนตรงนี้สูงกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในลำดับที่สูงกว่า นั้นกรณีที่ท่าน จะหนีคู่แข่งเนี่ย ท่านสามารถที่จะ ฝึกฝนเรียนรู้เสริมเติมทักษะในการสอบในรอบนี้เนี่ย ให้ได้คะแนนภาค ความรู้ความสามารถทั่วไปให้มากเอาไว้ก่อน นะครับเผื่อคะแนนเท่ากันกับเพื่อนเนี่ยคนที่ได้คะแนนภาคความรู้ความสามารถทั่วไปก็จะได้ คะแนนที่ดีกว่าที่สูงกว่าที่เยอะกว่านะครับ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับอยู่ในประกาศว61ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดในกลุ่มไลน์แล้วก็เอาไปทำความเข้าใจในรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ได้นะครับจริงๆแล้วมีทั้งหมดนะครับทั้งในส่วนของอบต.อบจ.ในส่วนของเทศบาลอยู่ ในประกาศฉบับนี้อยู่ในไฟล์นี้มีหมดอยู่23หน้าที่ท่านเอาไป ศึกษาเรียนรู้ในกรณีนี้ได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและเพื่อนด้วยนะครับและท่านสามารถที่จะกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะครับ ในไลฟ์ต่อไปผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของรูปแบบในการนำเสนอวิสัยทัศน์ในการ เตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิป